สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการที่ผู้ชายหลงผู้หญิงรัก แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงนางเอกที่ทำให้ผู้ชายทั้งประเทศยอมอ่อนข้อ เพราะความสวยและฝีมือของเธอตี๋ลี่เร่อปา บอกเลยว่าแต่ละเรื่องนี่คืออาวุธลับสลายหัวใจผู้ชมงั้นไม่พูดมากละไปเริ่มกันเลยครับ 1. เล่รักบัลลังก์เลือด The King's Woman 2017 เรื่องนี้เร่อปาเปิดโหมดนางเอกสวยเชือดนิ่มๆกองซุนลี่ต้องเข้าไปในวังเพราะช่วยคนรักแต่ดันถูกฮ่องเต้รักสุดใจ บอกเลยว่าดราม่าเข้มข้นและนางสวยขนาดที่ฮ่องเต้จะยึดแผ่นดินก็ยอม 2. เพียงใจในเพลงพิณ The Flame's Daughter 2018 ลูกสาวสำนักเพลิงเตโชที่ทั้งสดใส ทั้งเก่ง แต่ดันเจอรักซับซ้อน สายโรแมนต์แฟนตาซีต้องมาดูเลยครับ เคมีคือดีมาก พระเอกอย่างหล่อ แต่นางเอกอย่างสวยเผลอๆผู้ชมอาจหลงนางมากกว่าอีก 3. Eternal Love of Dream 2020 เฟิ่งจิ๋วจิ้งจอกสาวที่ตามมหาเทพตรงหัวจนหัวใจเป๋ เรื่องนี้เร่อปาคือน่ารักไม่ไหว คนดูผู้ชายอย่างผมยังเผลอยิ้มทุก EVP แฟนซีรีส์เทพเซียนห้ามพลาดจริงๆ 4. Love Designer 2020 ดีไซเนอร์สาวปากกล้า vs บอสสุดหล่อปากแข็ง โอ้ย คู่นี้กัดกันจนคนดูยิ้มแก้มแตก ใครชอบแนวคู่กัดสุดท้ายกลายเป็นคู่รักบอกเลยว่าเพลินมากครับ 5 The Long Ballad 2021 เลิศปาเนมานักรบหญิงฉางเกอร์คือโคตรเท่ ทั้งฉลาด ทั้งสู้ ทั้งวางแผนศึกได้สุดจัด ผู้หญิงแบบนี้ใครจะไม่ตกหลุมรักไหวล่ะครับ You Are My Glory 2021 เรื่องนี้คือ feel good สุดเบาสมองหยางหยางวิศวกรสุดเร่อปา
หล่อ
ดาราสุดสวย แถมเคยแอบชอบเขากลับมาสนิทกันผ่านเกมออนไลน์คือดีมาก
อีก
น่ารักจนอยากกลับไปเล่นเกมเลยครับ The Blue Whisper 2022 นางเป็นผู้บัญชาการปีศาจที่ต้องฝึกปีศาจเงือกหนุ่มรูปงาม เจอกันทีแรกก็เกือบฟาดกัน แต่ไปไปมามาดันอินกันเฉย งานภาพสวย งานดราม่าดี นางเอกคือโคตรสง่างามครับ 8 Prosecution Elite 2023 สายกฎหมายมาทางนี้ครับ เร่อปารับบทอัยการหญิงสุดแกร่ง ไล่ล่ากลุ่มคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติ โทนเรื่องจริงจัง แต่การแสดงของนางคือคมชัดมาก ดูแล้วอยากตั้งใจทำงานขึ้นมาเลยนะเนี่ย 9 The Legend of Anle 2023 อันเลอร์หัวหน้าใหญ่สุดเท่ผู้มาพร้อมความลับทั้งชีวิต เรื่องนี้คือสวยเท่ แกร่งครบเซตแถมยังมีเคมีหวานๆกับรัชทายาทอีก ปนรักปนการเมืองแบบจัดเต็ม 10 Sword Rose 2025 สายเท่ต้องมาดู เร่อปารับบทตำรวจหญิงคุมหน่วยปราบค้ามนุษย์ เดินเอกสารอยู่ดีๆ ถูกเรียกมาบู๊กลางภารกิจโหด ทั้งเข้มทั้งเท่ จนรู้สึกว่านี่มันนางเอกแอคชั่นชัดๆ 11 Love on the Turquoise Land 2025 ผลงานใหม่ล่าสุดรอจ่อคิวลงจอ 22 พฤศจิกายน บอกเลยว่าบรรยากาศโคตรน่าดู แฟนตาซีลึกลับบวกภารกิจตามหากองทัพราชันจากยุคฉิน นางคือสาวผู้คลั่งไคล้องค์กรเหนือธรรมชาติ คืออ่านเรื่องย่อก็รู้เลยว่าต้องปังแน่ครับ 12 Love Beyond the Grave ยังไม่ออนแอร์เร่อปาเป็นปรมาจารย์ภูตหญิงอายุ 400 ปี ต้องทำสัญญาแบ่งประสาทสัมผัสกับแม่ทัพหนุ่มสุดลึกลับโทนโรแมนต์แฟนตาซีแบบสวย ดุลึกซึ้ง บอกเลยว่าเป็นหนึ่งในเรื่องที่ผมรอดูมากที่สุด ครบทั้ง 12 เรื่องแล้วครับทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเร่อปาก็ทำให้เราติดจอได้ง่ายๆ เพราะนางคือ Zayas ทั้งสวย yes ทั้งแสดงดี ทั้งมีเสน่ห์เฉพาะตัว ถ้าชอบ EP นี้อย่าลืมกดติดตามไว้ E T E เสมหน้าเราจะพาไปต่อกับนักแสดงที่มีเสน่ห์จนผู้ชายยังยกนิ้วให้อีกหลายคนเลยครับ แล้วเจอกันใหม่ครับทุกคน สวัสดีครับ